ลุง Happy birthday จริงมาเกิด Happy birthday จริงมาเกิด Happy birthday Happy birthday Happy birthday จริงมาเกิดแน่ผมมา Happy birthday ลุงครับวันนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดไม่เคยมาที่ใช่ไหมครับนี่ผมมา Happy birthday คนแรกๆเลยครับลุง
มันเกิดอะไร
ฮะ
กูไม่ได้เกิดวันนี้
เอ้าแล้วลุงเกิดวันไหนเดือนนี้ไม่ใช่เหรอ
กูไม่ได้เกิดไม่ใช่วันเกิดกู
ไม่ใช่วันเกิดอะไรวันเกิดลุงย้อนหลังผมไม่ได้มาวันก่อน Happy birthday จริงมาเกิด
มันก็ย้อนเยอะเกินไปเอกกูเกิดตั้งแต่ธันวา เดือนนี้เดือนอะไร มีนา
ก็ไม่กี่เดือนลุง
ไม่กี่เดือนอะไร
ธันวามกรากุมภามีนาสามเดือนเอง Happy birthday จริงมาเกิด
มันไม่มีคอนเทนต์เล่นแล้วเหรอไอเอก
ไม่ใช่คอนเทนต์ลุงเร็ว Happy birthday จริงๆวันเกิดไม่ได้มาเอาปนมมือก่อนเดี๋ยวผมให้พร
แล้วทำไมต้องพนมมือ
Happy birthday to you Happy birthday กุศลธรรมะเอาเอาลุง เป่าเค้กก่อน อ่า Happy birthday
มึงก็ปัญญาอ่อนนะไอ้เหี้ยแล้วช่องมึงก็มีคนดูมึงก็ทำเรื่องปัญญาอ่อนคนก็ดูมึงเนาะ
แล้ว Happy birthday นี่ไง ของขวัญวันเกิด
สังฆทาน
ครับ
มึงเอาสังฆทานให้วันเกิด
ครับอันนี้ซื้อมาจากเพชรบูรณ์เลยเอามาให้ลุงขนมขนม อย่านัดอย่านัดอย่านัดอันนี้ของขวัญวันเกิดนี่ทิชชู่ก็มีนี่หนังสือธรรมะเอาไปอ่านบ้างปลากระป๋องก็มีเวลาเราลำบากไงลุงนมถั่วเหลืองมีครบเลยในนี้ Happy birthday ครับลุงมีความสุขมากๆครับลุง
กูต้องเจออะไรวะไอ้เหี้ยแต่ละวันไอ้เอก ไอ้เหี้ยมึงมามึงมามึงไม่ต้องมามึงก็มาถ่ายธรรมดามึงอะไรของมึงเนี่ย
แล้วของขวัญมันเกิดมาว่า
อันนี้เขาเอาไปให้พระ
ก็ลุงทำบุญบ้าง
กูทำอยู่แล้ว
ไม่เคยเห็นลุงทำแต่บาปอย่างเดียว ชีวิตทำแต่บาปอย่างเดียวทำบุญบ้างลุงอันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของพระ เอาไหมลุงเลย ลุงเปรียบเสมือนพ่อพระ เปรียบเสมือนพ่อพระของ
โอ้เอกเอ้ย
ของพวกเรา ไปก่อนนะครับลุงขอบคุณมากครับ Happy birthday นะลุงนะ
มึงมาแค่เนี้ย
ครับ
แล้วมึงจะกลับเลย
กลับเลยครับ Happy birthday to you Happy birthday จริงมาเกิด Happy birthday จริงมาเกิด
โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ละวันกูต้องเจออะไรวะกูไม่เข้าใจ แล้ววันเกิด โอ้ย เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย